เพราะคิดถึงจึงมาหาครับ เพราะที่นี่คือจังหวัดลำปาง เมืองที่เต็มไปด้วยความงดงามทางธรรมชาติ และเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในพื้นพิภพครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาทำความรู้จักกับแร่ตัวหนึ่งชื่อว่าแร่ควอตซ์หรือว่าเขี้ยวหนุมาน แร่เขี้ยวหนุมานเราพบที่จังหวัดลำปางด้วย มีภาษาพื้นถิ่นชื่อว่าแก้วโป่งข่าม วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปตามล่าหาแก้วโป่งข่ามกันครับ
มีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งก็คือการหาแก้วนะครับ แก้วที่ว่านี่ก็คือแก้วโป่งข่าม
นะครับ ก็เข้าไก่ใครที่จะมาขุดมาอะไรก็จะ มาสักการะ
เออห้าหมื่นใช่ไหมคะ สวยมากมันแตกต่างจากตัวอื่นๆยังไงบ้างอะ
ถ้าตัวนี้จะไม่แพง
วันนี้เราจะพาทุกคนไปลุยป่าครับ ไปหาของดีของเด่นของดังและของขลังของอำเภอเถินจังหวัดลำปาง จะเป็นยังไงนั้น ขอ ลุยป่าสักครู่หนึ่งเดี๋ยวไปเจอกันครับ
จี โอ จี Road Tour วันนี้ X กับ Stay in Style อาตี๋พาไปครับ เราพาทุกคนมาที่นี่ฮะ อำเภอเถิน จังหวัดลำปางครับ
เรามาถึงที่ศูนย์โอท็อปแล้วครับ วัดนาบ้านไร่ อันนี้เป็นแบบกำไลเนาะ เดี๋ยวจะ เอาไปหนึ่งอัน
จุดเริ่มต้นการเดินทางของเราเริ่มที่นี่ครับ บ้านนาบ้านไร่
รถกันแมนกี้น่ะ
กว่าเราจะไปถึงนะฮะ
เขาไม่ได้จังหวะเนาะ
รถขึ้นไม่ได้ครับตอนนี้ หนทางคือต้องเป็นรถ รถโฟร์วินนะ
เขาจะเข้าไปดูนะครับ คือว่าเป็นภูมิปัญญาของของชาวบ้านที่นี่นะครับ ก็คือบ้านนาบ้านไร่นะครับอำเภอเถินจังหวัดลำปางเนี่ยก็คือเป็นจะเอ่อ มีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งก็คือการหาแก้วนะครับ แก้วที่ว่านี่ก็คือแก้วโป่งข่ามนะครับ แก้วโป่งข่ามเนี่ยหลายคนก็จะ เอ่อรู้จักนะครับ บางคนก็บ่รู้จักนะครับ แก้วโป่งข่ามเนี่ยเป็นคล้ายๆว่าเป็นอัญมณีอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นเป็นแร่ควอตซ์เนาะแต่ว่าที่นี่เขาจะเอ่อนิยมเอามานะครับ มาเป็นเครื่องประดับเป็นเครื่องรางของขลังนะครับ คือวันนี้เขาจะพาไปดูแหล่งขุดเลย ว่าการหาแก้วโป่งข่ามที่นี่เขาทำกันจะใด
เปิ้นจะปาเขาไปอ่าไหว้ศาลเจ้าพ่อโป่งหลวง
อ่า
อ่าเป็นที่ที่คนที่มาขุด ขุดแร่ขุดแก้วโป่งคามเนี่ย ส่วนมากก็จะไปไหว้เพื่อจะขอขออนุญาต ขออนุญาตขุด
อ๋อ
อ่าขออนุญาตพกกลับกลับไปบ้าน
ความเชื่อเนาะ
เป็นความเชื่อใช่
ครับ แล้ว
ใครที่จะมาขุดมาอะไรก็จะ มาสักการะเพื่อเป็นแหล่งที่ชาวบ้านเขาเคารพนับถือนะครับก่อนที่จะมาขุดมาอะไรก็จะมาขอพรขอแรงบันดาลใจให้ให้ขุดได้ให้เจออะไรประมาณอย่างนี้ครับ
ที่เนี่ยที่เราอยู่เนี่ยเป็นเป็นบ่อแรกบ่อดั้งเดิมเนาะชื่อว่าบ่อโป่งหลวงแต่ว่าตอนนี้คือคนจะทำอะน้อยมากละเราจะไปอีกที่หนึ่งจะเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันฮะตื่นเต้นเหมือนกันเดี๋ยวเราติดตามไปด้วยกันนะฮะก็จะไปหัวแดงอีกรอบนึงไป ถึงแล้วครับ ตอนนี้เราเข้ามาถึงตรงแหล่ง หนามปู่ย่านะฮะ คนกำลังมุงดูกันเลย อันนี้จะเป็นสีเหมือนน้ำนม เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นดีกว่ามีอะไร
อ๋อกำลังถวายปู่
อ๋อบอกเจ้าที่เจ้าทางเนาะ
จ้า
อ่า
ถวายปู่ก่อนเนาะลูกหลานมาเยี่ยมเนาะมาชมบารมี
ครับ ครับ โอ้โห อ่าภูมิปัญญาชาวบ้านนะฮะ
บ่ออย่างนี้ต้องมาสองคนเนาะแม่เหลี่ยมต้องมาอย่างน้อยต้องมาสองคนเนาะ
ตรงนี้
เอาไปเอาไปตัดก่อน
ตรงนี้คือบริเวณปากหลุม อืมลงยากไหมครับ อืมไม่อ้วนเลย เอาลงมาเลย อ้าวมา อึ๊บได้แล้วครับ
โอเคหนูปิดละ ใช่ค่ะ
ขาวๆเนี่ยใช่หมดเลยแต่ว่าสิ่งที่ชาวบ้านต้องการคือ ต้องเป็น
ต้องงามกว่านี้
ต้องงามกว่านี้อ่าบางทีก็เอามือแงะออกได้
มีเม็ดน้อย
อืม เป็นแท่งไหนดูที่ครับ อ่านี่เป็นแบบ เหลี่ยมๆเลยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในถ้ำครับถ้ำถ้ำเกิดจากการขุดนะฮะ บริเวณด้านข้างเราจะเห็น สายแร่เนาะแร่แร่ควอตซ์ เพียบเลย
ผมลงมาผม
เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไป
มันเป็นสีขาวนะครับเนี่ย
ต้องการ
อ่ามันเป็นสีขาวเราเราเอาไปเจียก็เจียได้แต่มันไม่มีสีอันอันนี้ใช้ไม่ได้มันเป็นเรียนครับแบบนี้มันเป็นเรียนแก้วเราเราไปเจียไม่ได้เราเอาไปล้างเราไปเก็บไว้ไอ เอาขึ้นหิ้งพระขึ้นอะไรเราเอาไปบูชาได้ครับแบบนี้
ได้แก้วโป่งขามมาเนาะ แล้วก็ ได้มาละ อ่าลักษณะของมันนะฮะถ้าเป็นรูปรูปผลึกเลยอ่ะก็จะ เป็นแบบหกเหลี่ยมนะฮะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บ้านของคุณลุงนะคะที่เราเนี่ยไปดูที่บ่อขุดของแกเมื่อกี้นะคะเมื่อกี้บ่อขุดที่เมื่อกี้ที่เขากล้องพาไปนะแกใช้มือขุดเลยนะคะเดี๋ยวจะลองมาดูนะว่าที่บ้านคุณลุงเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะตามมาเลย
อันนี้ที่เจียระไนแล้ว
สวยเนาะ
ค่ะเป็นสีฟ้านะคะ
อ่า
โอ้
เขาบอกถ้าสีฟ้าคือจะราคาแบบดีเลยมันก็จะ
สวย
อ๋
ไม่
ต้องแบบ
อ
ถึงแสนครับพี่ไม่ถึงแสน
อันนี้คือยังไงนะคะ
อันนี้แก้วปวกมันจะมีสีเขียวเหมือนเหมือน
เป็นแก้วปวกนะคะ
อ่ะเห็นเห็นสีเขียวไหมข้างในอ่ะ
อ๋ออ๋อเห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
อ่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันจะเหมือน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 ผืนหญ้าพรมกำมะหยี่อย่างเงี้ยื
อ ม
เนี่ยทางนี้เขาจะเรียกปวกเขียว
ก็เบื้องต้นแรกๆคือเขาก็จะมาตัดเพื่อจะมาเจียก็คือตัดเป็นท่อนเป็นเม็ดเป็นเพื่อที่จะมาทำเป็นเนี้ยเรามาเจียระไน เจียระไนก็คือเรามาขัดเป็นขึ้นลูกขัดเงามาอะไรเจียไปเรื่อยๆกระบวนการประมาณแค่นี้เสร็จแล้วก็คือไปขึ้นรูปเป็นจะทำเป็นแหวนหรือทำเป็นกำไลอันนี้เริ่มตั้งแต่ที่เอามาที่นี่เลยเนี่ยระยะเวลาประมาณคือถ้าหนึ่งชิ้นก็คือวันนึงก็เสร็จ ก็อยากเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาเที่ยวนะครับก็เข้ามาดู อัญมณีก็คือแก้วโป่งข่ามนะครับของนาบ้านไร่เชิญชวนนะครับปักหมุดเข้ามาก็คือโอท็อปนาบ้านไร่ก็จะเจอหมดหน้าฝนพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษานะครับเป็นหน้าพีคที่ที่สามารถเข้ามาได้แล้วเราสามารถที่จะพาเข้าไปถึงบ่อขุดนะครับบ่อขุดที่เป็น แหล่งกำเนิดของแก้วโป่งข่ามนะครับขอเชิญชวนนะครับ
และแล้วก็มาถึงบทสรุปเส้นทางสุดท้ายของการตามล่าหาแก้วโป่งขามแล้วนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจที่อยากจะมาตามล่าเหมือนกับผม สามารถมาได้ครับที่บ้านนาบ้านไร่ ตำบลแม่ถอด อำเภอเถิน จังหวัดลำปางได้เลยนะครับ